HONEYCHUU
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาถึงกันที่สวนน้ำนาวาแลนด์จังหวัดเชียงรายแล้วนะคะ มากันสองคนนะ เพราะว่าอากาศมันแบบเมฆครึมๆ แล้วก็หนาวๆนิดนึงก็เลย มากันแค่สองคนนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อบัตรแล้ว เดี๋ยวเราตามไปดูกันค่ะ ไปเล่นด้วยกันนะ ปิดกล้องหน่อย ซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเหมาเหมาเนี่ยจะผู้ใหญ่สองร้อยบาทนะคะ ส่วนผู้ติดตามนี่น่าจะห้าสิบ ไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันค่ะ บรรยากาศแบบเข้ามาในถ้ำเวอร์ทุกคน อุ๊ย แต่ตรงนี้หนาวจริงนะคิม อ่า ต้องถอดรองเท้าไว้ตั้งแต่ตรงนี้หาตีสอนไหม โอเค <laughs> ตรงนี้นะคะ ทางเข้าเขาก็จะมีของขายให้ด้วยเนาะ ห่วงยาง แว่นตา อะไรอย่างเงี้ย ใครไม่มีก็มาซื้อมาเช่าตรงนี้ได้นะคะ เด็กเยอะมาก ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินไหมนะคะ แต่ว่าเราจะไปล่องแก่งกันก่อน เพราะว่าล่องแก่งเขามีสไลเดอร์ใหม่นะคะ น้องครีมนี่ไงสไลเดอร์ใหม่อ่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่บ่อล่องแก่งนะคะ ตรงเนี้ยเนาะก็คือตรงหลังคาสีเขียวๆทุกคนเห็นปะมันจะล่องไปอย่างนั้น แล้วก็ออกทางนี้นะคะ แต่ทีเนี้ยค่ะ ล่องแก่งเขามีสไลเดอร์ใหม่ติดตรงนี้มาเนาะ เราก็เลยจะไปลองกันก่อน ปะไปลองสไลเดอร์กันค่ะ ไปเลย <laughs> ลงอันนี้มาแล้วนะคะ ก็สนุกอยู่นะ ไม่ได้เสียวมากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปล่องแก่งละ แล้วปรากฏว่าอันเนี้ยน้ำเข้าอยู่นะทุกคน เราก็เลยไม่กล้าเอาไป แต่มันก็ไม่ได้เข้าเยอะมากนะ เดี๋ยวลองลองเอาไปก่อน ลองไปล่องแก่งก่อน แล้วว่าล่องแก่งแล้วก็ไม่ได้ตกน้ำไง เอาห่วงยางคนละอันแล้วก็ไปกัน จริงๆเขามีให้เลือกระหว่างห่วงยางกับบอร์ดนี่นะ แต่เราเอาห่วงยาง <laughs> มามีอ่ะ สนุกสุดแล้วใช่ไหม ไม่เป็นอันใหม่สุดไง <laughs> เอาน้ำมันหยุดเหรอทุกคน ทำไมลองแกงน้ำหยุด เป็นล่องแก่งที่ต้องขยับเองนะคะ ไป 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 เป็นเลซี่เล็กของจริงนะคะ ยังอยู่ที่เดิมมาสิบนาทีแล้วค่ะ ล่องๆมาก็มีไดโนเสาร์ด้วยนะคะ ส่วนข้างหน้านั้นก็จะเป็น bucket เนาะที่เขาจะปล่อยลงมา นี่นะคะทุกคนเป็นสวนไดโนเสาร์มีหลายพันเลย ในนู้นก็มี นี่ เอาเด็กๆมาน่าจะชอบกันนะคะ อุ้ยนี่ มีไดโนเสาร์บินได้ด้วย น้ำมาแล้วคีมาแล้ว แอะ ไดโนเสาร์เยอะมากเลยทุกคนดู ฝั่งนู้นก็มีนะคะ เฮ้ย มีคนมาได้รับเชิญมาเล่นน้ำด้วย นายเห็นไหม <laughs> ตอนนี้กำลังจะขึ้นไปเล่นสไลเดอร์ เขียวแดงส้มนี่อีกรอบนะคะ เพราะว่าติดใจอะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองถ่ายตอนเราลงมาให้ดูนะ ไม่รู้ว่าเราจะกล้าถือไหม เพราะว่ามันจะมีสายนะคะ เราจะเอาคล้องคอแล้วก็อาจจะถือหรือไม่อาจจะถือเดี๋ยวไม่รับประกันนะคะ สไลเดอร์สนุกหมดแหละ แต่ไม่สนุกตอนขึ้นบันไดนะคะ ไปเจอกันตอนข้างบนนะคะ ไปแล้วนะหนึ่งสองโอ้โหเดี๋ยวเราจะไปเล่นสไลเดอร์อันเล็กก่อนไหม อันเล็กอันนั้นนะคะ สีฟ้าเขียว มันไม่ค่อยมันเท่าไหร่นะทุกคน แต่เราจะเก็บมาให้ครบทุกๆสไลเดอร์นะคะ ตรงนี้เป็นสไลเดอร์เล็กนะคะ น้องขอมาก่อนเนาะ แค่นี้เลยทุกคน โอ้มัวมาก จะซื้อถอยลงมาแล้วไปเร็วๆเลย <laughs> สนุกไหม เราไปบ้างนะคะ ความมันให้สี่เต็มสิบนะคะ นี่นะคะจะเป็นสระใหญ่เนาะหรือว่าทะเลจำลองนะคะ มันจะมีคลื่นนะทุกคน แล้วก็ตรงสระนี้เนี่ยจะมีสไลเดอร์ทั้งหมดสามที่นะคะสไลเดอร์สีฟ้าเขียวเหลืองเนี่ยน่าจะสูงที่สุดแล้วนะคะ แต่เราว่าไม่เสียวเท่าไหร่ แต่ถ้าความยาวอ่ะเราว่าอันใหม่ให้มันยาวสุดเนาะ ขึ้นมาแล้วนะคะ ขึ้นก่อนเลยค่ะ จะเป็นสไลเดอร์สีแดงเหลืองฟ้านะคะ นี่นะคะ สไลเดอร์สีแดงฟ้าเหลืองนะ เราเคยเล่นนี้แล้วทุกคนแล้วมันก็ทำให้เราช้ำด้วยนะคะ น้ำตก <laughs> เดี๋ยวเราจะไปเล่นสไลเดอร์ใหญ่อันนี้แล้วนะคะ ไปกัน เดี๋ยวเราไปสั่งข้าวกินกันดีกว่านะคะ ตอนนี้แวะพักทานของว่างก่อนนะคะ เพราะว่าหิวข้าวเนาะ ไปซื้อลูกชิ้นมานะคะ อันนี้ไม้ละสิบบาทนะ ห้าสิบแล้วก็ผลไม้จะชุดละสามสิบนะคะ แล้วเราก็ไปซื้อน้ำแข็งมาหนึ่งถังเพราะว่าแอบชงน้ำมากินเองนะคะ <laughs> แล้วก็สั่งตำถาดมาเนาะตอนนี้เราจะกลับไปเล่นตรงน้องสไลเดอร์แดงเขียวตรงล่องแก่งนะคะ เพราะว่าสนุกสุดแล้วนะ ทุกคนเรานั่งรอข้าวจนตัวแห้งหมดแล้วจนแบบหนาวแล้วอ่ะ ก็เลยต้องรีบไปเล่นก่อนนะคะ อันนู้นสนุกสุดนะคะทุกคน เขียวแดงเหลือง ตอนนี้เรากำลังจะมาเล่นสระเด็กนะคะ ตรงนี้จริงๆอะสไลเดอร์มันสนุกมากเลยนะทุกคน ตรงทะเลจำลองนะคะ ก็จะมีของเล่นแบบนี้แต่เด็กเยอะมากทุกคนเราไม่กล้าแย่งอะดูดิตรงสไลเดอร์นี้ด้วยกันค่ะ แต่ว่าอันนี้มันค่อนข้างฝืดนะทุกคน อย่าคาดหวังว่ามันจะลื่นนะคะ พักเราได้ดิ นี่ เราจะมาเล่นอันใหญ่ที่สุดนะคะ นี่ เราจะพยายามถือกล้องนะ <laughs> มันเร็วนะเนี่ย <laughs> ตอนนี้เล่นน้ำกันเสร็จแล้วนะคะ จะกลับบ้านแล้วนะ คือค่าเข้านะคะทุกคน ถ้าจะมาแค่ล่องแก่งตรงนี้กับสไลเดอร์ที่เราชอบเนี่ย จ่ายแค่หนึ่งร้อยบาทนะคะ แต่ว่าถ้าจะไปเล่นตรงนี้สไลเดอร์ตรงเนี้ยค่ะ แล้วก็ตรงที่เป็นน้องปลาเป็นทะเลจำลอง ถ้าจะเล่นทั้งสองโซนก็คือโซนนี้ แล้วก็โซนนี้นะคะ ก็คือจ่ายสองร้อยเหมือนที่เรามานี่แหละเนาะ
HONEYCHUU。